ขณะนี้ได้เวลาที่ทางสถานีจะปล่อยขบวนรถโดยสารธรรมดาที่ 451 ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 ออกจากสถานียะลาค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานียะลาไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีไม้แก่น สถานีรามันเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ยะลาซีปล่อย 451 ครับ